คลิปนี้ผมจะพาทุกคนนั่งรถบัสข้ามสะพานข้ามทะเลที่ยาวที่สุดในโลก โดยมีความยาวถึง ห้าสิบห้า กิโลเมตรเลยนะครับ
อันนี้คือลงอุโมงค์ แล้วก็เราก็ข้ามไปตรงนั้น
เพื่อที่จะข้ามไปดิสนีย์แลนด์
อ่าถ่ายเองรายการหนึ่งสองสามแจ๊ะ
บอกเลยว่าเครื่องเล่นตรงนี้เสียวจัด
อย่าบอกว่าถอยหลังนะไม่เอานะ อ้าวเพิ่งบอกเมื่อกี้เอง
ส่วนเรื่องอาหารตรงนี้เตรียมใจนะครับ เพราะว่าแพงมาก
ร้อยห้าสิบม็อบเอ้ยร้อยห้าสิบ เอช เค ก็ประมาณหกร้อยอ่ะหกร้อยยี่สิบห้านี่ฮาวสวัสดีทุกคนนะครับจากมาเก๊า ตอนนี้เวลา เจ็ดโมงสิบเอ็ดนาทีเนาะที่ไทยก็ประมาณหกโมงสิบเอ็ดนาที วันนี้ฟ้าครึ้มๆอ่ะเหมือนฝนจะตกแหละ ตอนนี้กำลังรอรถ คือเราน่าจะต้องขึ้นรถหนึ่งศูนย์หนึ่ง เอส เนี่ย หนึ่งศูนย์หนึ่ง เอส ก็ไปลงที่ท่าเรือเพื่อจะขึ้นรถบัส วันนี้เราจะเดินทางไปที่มาเก๊านะครับทุกคน ไปดิสนีย์แลนด์แต่ไปดูวิธีการเดินทางไปดิสนีย์แลนด์ว่าไปยังไงนะ ตอนนี้ถึงแล้วนะครับทุกคนเรากำลังรอลงรถไป อันนี้คือที่เราจะไปซื้อตั๋วรถบัสเพื่อข้ามไปฮ่องกงต่อนะ เนี่ยมันชื่ออะไรไม่รู้ โอโตอ๋อนี่ที่จอดรถเนี่ย ตอนนี้ผมผ่านตมมาเก๊าแล้วนะครับทุกคนคือเขาก็แค่ดูพาสปอร์ตเฉยคือไม่ได้ยากนะมาเก๊าแต่ว่าไอ้ที่เรากังวลคือฮ่องกงไงเดี๋ยวเราไปดูว่า เขาจะถามหรือเขาจะแบบอะไรเราไหม <laughs> แต่คิดว่าไม่น่าไม่หรอกมั้งตอนนี้สมัยนี้มันไม่อันนี้แหละ อันเนี้ย เรียบร้อยรอขึ้นรถบัสไปที่ ฮ่องกงแล้วเจอกันนะครับ อันนี้คือข้ามแดนนะ แต่เราไม่ต้องทำอะไรเพราะว่า เราผ่านตมมาแล้วเมื่อกี้ ขึ้นสะพาน ข้ามไปฮ่องกง จริงเหรอ อันนี้คือสะพานข้ามเกาะ คือถ้าจำไม่ผิดไอ้ครึ่งหนึ่งอ่ะมันจะต้องลงใต้น้ำด้วยนะเพราะว่าเรือมันจะได้ผ่านได้อ่ะเดี๋ยวผมจะให้ทุกคนดูนะ มันยาวมาก ก็คือนั่งจากตรงนี้ไปฮ่องกงอ่ะใช้เวลาประมาณสี่สิบห้านาทีเกือบหนึ่งชั่วโมง คือมันไม่ต้องรอนานเลยเมื่อกี้แบบรอแป๊บเดียวคนก็เต็มเขาก็ออกเลยอะไรอย่างเงี้ย แป๊บเดียวจริงๆ
และสิ่งที่ทุกคนเห็นนี้คือสะพานข้ามทะเลที่มีความยาวที่สุดในโลก ซึ่งมีความยาวถึง ห้าสิบห้า กิโลเมตรเลยนะครับทุกคน และเขาได้สร้างอุโมงค์ลงไปใต้ทะเลเพื่อที่จะให้เรือเนี่ยมันข้ามไปได้นะครับทุกคน บอกเลยว่า Amazing มากๆ
ผ่านตมฮ่องฮ่องกงมาเรียบร้อยแล้วครับทุกคนคือจะบอกว่ามันง่ายกว่าประเทศไทยอีกอะ <laughs> คือเขาไม่ถามอะไรเลยแค่ดูหน้าดูอะไรเงี้ยก็ก็คือเข้าได้ได้แล้วอะเออ ง่ายมาก อันนี้นะทุกคนคือสะพานที่เราข้ามเมื่อกี้อะที่เขาก่อสร้างมาดูดิ ยาวขนาดไหน อันนี้คือลงอุโมงค์แล้วก็เราก็ข้ามไปตอนนั้น อภิมหารแบบโอ้โห สุดจริงๆเลยพี่จีน ตอนนี้ผมอยู่บนรถบัสแล้วครับทุกคน เบอร์รถบัสที่ขึ้นก็คือ บี หก นะ แล้วก็ไปลงที่ ตรงช่วงนะ ตรงช่วงไลน์หรือตรงช่วง station นะ ห่างจากนี้ประมาณ ประมาณ ครึ่งชั่วโมงได้อะเออ ถ้าใครมาแนะนำให้หาซื้อ Auto Pass ที่ในเอ่อ ให้หาข้อมูลมาก่อน คือเมื่อกี้ผมไปถามที่เซเว่น คือมันหมดพอดี มันมีแหละ แต่ว่ามันหมดพอดี ก็เลยต้องใช้เหรียญ เหรียญก็ประมาณ เก้าจุดแปด ของฮ่องกงอะ แล้วก็เดี๋ยวเราไปซื้อ Auto Pass ที่ เอ็ม ที อาร์ สายสีส้มนะ เพราะเราจะขึ้นสายสีส้มไปลงที่ไปต่อที่สายสีชมพูต่อ ตอนนี้มีน้องเขากำลังช่วยพาไป กูก็ไม่รู้ว่าต้องขึ้นยังไง นี่นี่จงกัวเหรอ对ไหมจงกัวเหรอ对ไหม Yes. Okay, no problem. I go. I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  ask officer. Okay. Outer pass two. I want to buy outer pass.
Octopus card, two hundred dollars, fifty dollar deposit, one fifty for use.
อ่า อันนี้เราได้บัตร Auto Pass มาเรียบร้อยแล้วครับ แล้วก็เข้า M ก็ติ๊กตรงนี้นะ โอเค ตอนนี้ผมถึงที่สถานี Sunny Bay Station แล้วครับผมก็คือเราจะไปต่อสายสีชมพูต่อ เพราะว่า จะได้ไปลงที่ดิสนีย์แลนด์เลย รถไฟเขาน่ารักมากก็คือ ดิสนีย์แลนด์ที่นั่งแบบ เจ้าหญิง ก็คือฝั่งนี้มันจะมีแค่สองสถานี Sunny Bay กับดิสนีย์แลนด์ขึ้นมาก็ไปได้เลย โอ้ยวันนี้คนไม่ค่อยเยอะทุกคนดู อันนี้ก็น่าจะเป็นร้านขายของฝากอะไรอย่างงี้ไหม หรือของซื้อถ่ายรูป โอ้ น้ำ สามสิบ เอช เค หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ต่อขวด หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ต่อขวดเลยเหรอ โอ้โห ทุกคนดูแถวดิ คือตรงนู้นแหละ คือผมต้องเข้าแถวตรงนี้ พอเข้าไปตรงนู้น เฮ้ย วันนี้คนไม่ค่อยเยอะทุกคนดู อะไรวะเนี่ย เข้าแถวก่อนแล้วกัน ไม่รู้ว่าจะจะได้เข้าไปกี่โมง เพราะตอนนี้คือ สิบ สิบยี่สิบสองนาทีแล้ว คิดว่าน่าจะประมาณ สิบเอ็ดโมงอาจจะได้เข้าไป โอเคทุกคน เดี๋ยวผมเข้าแถวรอเข้าไปแล้วก่อน เดี๋ยวไปเจอกันข้างในเลยแล้วกัน ตอนนี้ก็เข้ามาได้แล้ว คือก็ต่อแถวไม่นานเพราะว่ามันก็ค่อนข้างเร็วอยู่ เดี๋ยวผมไปถ่ายใกล้ๆหน่อย เดี๋ยวผมจะไปตามแมปแล้วกัน ไปทางซ้ายก่อน เดี๋ยวเจอสถานที่สำคัญสำคัญเดี๋ยวผมจะถ่ายนะ ถ่ายทุกอันน่าจะ น่าจะยาว อันนี้คิดว่าคนนั่น คนน่าจะน้อยนะ ถ้าคนเยอะจริงๆคือแบบเราเดินเข้ามาถึงตรงนี้ยังไม่ได้นะ อันนี้คนน้อยอยู่ถือว่าโอเคนะ แต่ฟ้าแบบไม่อำนวย อยู่ดีๆก็มาโผล่ตรงนี้เฉยเลยอ่ะ อ่าถ่ายเองละกันหนึ่งสองสามแจ๊ะ <laughs> ถ่ายอะไรวะ แบบผมจะหมดแล้วเดี๋ยวว่าอะไรผมขอเข้าไปข้างในก่อนละกัน เพราะว่ามันมีอะไรที่ที่เราต้องไปโอ้ยข้างในมันเป็นไฟนะเออตรงนี้ก็น่าถ่าย เป็นแลนด์มาร์คเหมือนกัน เดี๋ยวถ่ายแป๊บนึง อันนี้น่าจะนั่งเรือดู ก็ดีนะ จะได้ไม่ต้องเดิน แต่ว่าต่อคิวหน่อยละกัน ให้ดูเห็นดู เดี๋ยวเราจะนั่งเรืออันนั้นไปอะ
We sing together, even me. That's fair, right? Yeah, if you don't mind, you can also sit at the entrance. Those are emergency exits. Anything happen, you can exit first, faster than me. I want to sit over there too. But I need to stand here and drive. What a baby.
เรียบร้อยอยู่เรือเรียบร้อย
Alright. Now, if you're ready, let's turn around and say goodbye to the people back on the dock. Bye bye! Keep waving, because we may never see them again. On behalf of Pacific Navigation Company, welcome to the world famous Rainbow River Cruise. I'll be your skipper for the next three side first, left hand side of the boat.
ผู้หญิงกับเรือทุกคน
Look.
แต่พนักงานเขาสวยๆหล่อๆทุกคนนะพันหน้าตาปะเนี่ย
Wow. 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 Amazing. Nothing interesting. Yeah. Now, then we need to get down. Get down, everyone, if you don't want to get wet. The father elephant will come and make us wet in three, two, one.
อะไรอ่ะ ให้ก้มทำไมอ่ะ
Just kidding. It's okay. It's alright.
อ้าว
It's alright. Oh no, but the father elephant makes me go into a wrong way.
แหมหยอกหยอกเก่งซะด้วย
I've never been to this place. Thank you for joining the world famous Rainbow River.
มันไม่เพียงเนาะ
Ah,
อุ้ยแต่เขาก็หลบเก่งอ่ะ
wow! What's happening? Oh no, where are we now? Oh, is this the Forbidden Canyon of God? We heard it from the legend. No way! There's no way out at the front. How about going back? No way, that is down here. There's no way out.
ไฟ
Oh no, what should we do? The fire on the water is coming. The flames are going up.
เฮ้ยน้ำมาแล้ว โอ้
But it's alright. The count of four is safe. Bye bye. We're better be safe. Oh, you guys are so brave. Let's clap for yourself.
ผมไม่เล่นหรอกอันนี้เด็กๆผมจะเล่นอันนู้น คอย อันนู้นไม่กล้าเล่น เล่นอันนี้พอ ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว โอ้ จะเล่นไหมเนี่ย โอ้ปล่อยเรืออยู่นะ สูงอยู่นะ แต่ตอนเล่นเขาไม่ให้ถ่ายเขาไม่ให้เอาอันนี้ขึ้นกลัวมันตกอ่ะ คิดว่าอันนี้น่าจะไม่เสียวเท่าไหร่แล้วมั้ง อันนี้สูงอยู่นะ สูงเอาเรื่อง อย่าบอกว่าถอยหลังนะ ไม่เอานะ อ้าเพิ่งบอกเมื่อกี้เอง โธ่ตอนแรกนึกว่านั่งชมวิว ชิลๆที่ไหนได้ไม่ชิล โอเคไปต่อแล้วกันข้างในมันเป็นอะไร มันเป็นที่ทำงานพนักงานหรือว่ามีอะไรให้เราดูไหม เนี่ย ไม่ได้มีอะไรมันเป็นทางเดินเฉยๆแล้วก็ จะมีห้อง โอ้ย so cute อันนี้นะครับทุกคนร้าน River View Cafe เป็นร้านฮาลาลเจ้าเดียวที่อยู่ในดิสนีย์แลนด์ มีตราฮาลาลด้วย แล้วก็เมนูก็ตามนี้ เดี๋ยวเราเข้ามาก่อนละกัน คืออันเนี้ยมันมีตราฮาลาลรับรับรองนะว่าแบบเออมุสลิมกินได้ แล้วก็พนักงานเขาเมื่อกี้ก็เป็นอิสลามเหมือนกันเพราะใส่ผ้าคลุม อันนี้ข้างในร้าน ใครจะมา คือมันอยู่ตรงกับที่เรานั่งเรือแต่แรกเมื่อกี้อะชมอะคือฝั่งตรงข้ามเลย อันนี้นะครับทุกคนที่ผมสั่งเมื่อกี้คือ chicken laksa combo คือมันตกถ้วยละร้อยห้าสิบมอมเอ้ร้อยห้าสิบ เอช เค ก็ประมาณหกร้อยอ่ะหกร้อยยี่สิบห้า ก็เอาเรื่องอยู่นะ แล้วก็น้ำเปล่าคือเขาน่าจะให้ฟรีมั้งเห็นในใบเสร็จคือเขาไม่คิดราคา รสชาติมันก็ ก็ไม่คุ้นอ่ะ แต่พอแต่กินได้ ไป เดี๋ยวผมไปเข้าห้องน้ำแป๊บนึงแล้วก็เดี๋ยวจะไป เล่น อ่ามันมีฝั่งนู้นอีกอ่ะที่ยังไม่ได้ไปอ่ะคือยังมีอีกเยอะแต่ว่าตอนนี้เข้าห้องน้ำแป๊บนึงเคลียร์ช่องปาก ไก่แบบติดติดฟัน <laughs> ตอนนี้ผมกำลังจะเดินไปที่ World of Frozen นะครับทุกคนตอนนี้อยู่ หน้าป้ายแล้วเนี่ย World of Frozen ใส่ ใส่แว่นดำหน่อยเพราะว่า แสบตาขาวๆเข้าตา โอ้สวยอะตรงนี้ โอ้อันนู้นไม่น่าจะเล่น โอเคเดี๋ยวถ่ายรูปแป๊บนึงนะทุกคนเดี๋ยวดูวิวกัน นี่ภูเขาเห็นภูเขาไหมอันนั้นทำขึ้นมาเองแล้วเนี่ย ทางนู้นด้วยอ่ะ อันนี้ครับทุกคนเราเข้ามาแล้วด่านแรก โอ้สวยมากสวยมาก
Got to find the sky will be blue, and you guys will be there too. When I finally do what frozen things do in summer. Da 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 do. Oh, ba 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 boo. The hot and the cold are both so intense. Put them together, it just makes
น่าจะนั่งเรือชมมาแล้ว ไม่ใช่ชมเฉยๆอะมันมันต้องเสียวทุกรอบเลย <laughs> แต่ว่าอันนี้ดูจากเรือไม่น่าจะเสียวนะ น่าจะแบบชมดูมาแล้วเฉยๆอะ
照顧好您的小孩，謝謝。為咗你嘅安全着想，請你全程保持喺座位度，將手、手臂同埋腳保持喺船裏面，同埋。
คาริบู อ่าสวยสวยสวยเขาทำแต่ละอันนี่อลังการทุกอันเลยอ่ะ <laughs> คือมาดิสนีย์แลนด์คือพูดคำว่าสวยสวยไม่รู้กี่รอบแล้ว
Left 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 left.
อุ้ย นี่เอ็ดวิน Star Destroyer นั่งเรืออีกแล้ว แต่อันนี้ไม่น่าเสียวเพราะว่ามันแค่น่าจะนั่งชมเฉยๆ
Hello, remember no extend, okay?
ฮัลโหล โอเค
Keep it inside.
โอเค ทุกคน <laughs> เมื่อกี้มันถ่ายไปนะโห บอกว่า <laughs> มันเร็วมาก มันเร็วจนผมถ่ายไม่ได้เพราะว่ากลัวมันหลุดมือไง โอ้โห อันนี้ทุกคนที่ผมบอกว่าสัญลักษณ์ไอรอนแมนที่หน้าอกเขาอะคืออันนี้ นี่เห็นไหม เดี๋ยวผมจะไปถ่ายข้างในว่ามีอะไรนะ แต่นี้ฝนตกน่าจะรีบรีบรีบหน่อยนะอุ้ยนี่ชุดจริงไหมเนี่ย ทุกคนดู แต่คิดว่าน่าจะพลาสติกไหม ทำให้เป็นเหล็ก
Hello. Here at Stark Industries, we.
เขาบอกให้ตาม number five แล้วเขาก็ให้แว่นตามา อย่างนี้ โอ้ทุกคน คือผมถ่ายไม่ได้นะ แต่ว่ามันดีมากแบบแบบประมาณว่า <laughs> เราไปอยู่ในรถในในยานอ่ะ แล้วก็มันมีไอรอนแมนนำเราไป แล้วแบบยานไม่ได้อยู่กับที่นะ มันขยับตามอ่ะ แล้วแบบโอ้โห มันเหมือนจริงอ่ะ มันเราอยู่บนยานจริงอ่ะ มันจะตกอะไรเงี้ย เออ ผมอธิบายอาจจะไม่เห็นภาพนะ แต่ว่าแต่ว่ามันสนุกมาก ไม่ไหวอะทุกคน คือเล่นอันแรงอ่ะ มันไม่ได้มึนหัวนะ แต่ว่าเมื่อกี้มันคือมันเหวี่ยง มันไม่ไม่อยู่กับที่นะ แต่ว่ามันแค่เหวี่ยงซ้ายขวาหน้าหลังอย่างเงี้ย ผมจะอ้วกเลย อันนี้ผมคิดว่าน่าจะแบบต้องยิงอะไรสักอย่างแหละนั่งวันนี้แล้วก็มันเคลื่อนไหมมันน่าจะไปอยู่นะ โอเค <laughs> ยิงใส่คนแม่งเลย <laughs> ก็ผมเข้าเข้าทุกที่เลยนะ ในดิสนีย์แลนด์ที่แบบที่แบบคนที่จะเล่นน่ะ คือเอ่อแบบเก็บทุกที่แล้ว ต่อไปน่าจะแบบว่าน่าจะดูโชว์แล้วก็รอดูพลุตอนสองทุ่มครึ่งอ่ะ เพราะว่าเขาบอกว่าพลุที่ดิสนีย์แลนด์ฮ่องกงเนี่ยคือมันสวยทุกที่กว่าทุกที่อยู่แล้ว แล้วก็อ่าเครื่องเล่นอ่ะ ก็คือตรงนี้จัดสุดกว่าที่อื่นอ่ะ ที่จริงผมไปหาข้อมูลมาดิสนีย์แลนด์จริงๆมันเป็นของของของยุโรปนะ แต่ว่าแต่ว่าดิสนีย์แลนด์อยู่แถบเอเชียเยอะฮ่องกงเซี่ยงไฮ้อะไรเงี้ย ก็งงเหมือนกัน คนตอนนี้ผมเจอ Doctor Strange อ่ะ คนรู้จักไหม Doctor Strange เนี่ย แต่ว่าทำไมหน้าไม่แก่วะ คือผมก็ไม่ไหวแล้วเพราะว่าเดินทั้งวัน แต่ว่าจะก็จะพยายามเก็บให้มันครบมามาครั้งเดียว นี่ รอรอเขาเปิดเครื่องก่อนแล้วกัน มาแล้วครับผม อะไรเนี่ย เล่นอะไรเนี่ย เดี๋ยวตอนนี้ผมจะมาดูการแสดงที่ผมจำชื่อสถานที่ไม่ได้แต่ว่าเป็นเป็นชื่อการแสดงของมิกกี้อะไรสักอย่างอะไรเดี๋ยวผมแปะชื่อไว้นะ มันจะมีอยู่ในแอปอะแล้วเพราะว่าเดี๋ยวผมต้องรอดูพลุสองทุ่มครึ่งเนี่ยไม่รู้จะไปไหนก็เลยมาดูการแสดงตัวนี้ก่อน แบบน่าจะประมาณครึ่งชั่วโมงอ่ะยี่สิบแปดนาทีผมดูในแอปนะโอเคเดี๋ยวไปดูข้างในกันว่าเขาแสดงยังไงกัน
哦，唔好啊，麥記！如果裏面有啲好危危危險嘅嘢，咁點算啊？
I P. I reached the top and had to stop, and that's what's bothering me. I wanna.
โอเคครับทุกคนตอนนี้ก็ดูการแสดงเสร็จแล้วนะครับ คือจะบอกว่าเวทีอลังการมาก คือแบบมันเปลี่ยนฉากแบบหลาย ๆ รอบแล้วก็หลาย ๆ เรื่องอะไรเงี้ย แต่ว่าหลัก ๆ ก็คือมิกกี้เมาส์นะ เออ เดี๋ยวไปเจอกันตอนดูพลุเลยแล้วกันนะทุกคน เดี๋ยวก่อนไป เดี๋ยวก่อนไปพักเดี๋ยวผมแวะดูหมีพูห์แป๊บนึงนะทุกคน อันนี้น่าจะชิลๆเออน่ารักมากเลยเฮ้ยเฮ้ยประตูมันจะเปิดไหมเนี่ย โอ้ อีกประมาณชั่วโมงครึ่งอ่ะ แต่ว่าทุกคนจองพื้นที่ไปหมดแล้ว เออ เดี๋ยวผมน่าจะไปเข้าห้องน้ำก่อนละกัน แล้วก็ไปอยู่แถวหลัง เวลาออกก็จะออกง่ายหน่อย เนี่ย ปราสาท ให้ดูนะครับทุกคนเนี่ยก็แสดง ตอนนี้ชมพลุเสร็จเรียบร้อยนะครับทุกคนกำลังวิ่งออกไปเพราะว่าคนมหาศาลเดี๋ยวผมต้องกลับไปที่มาเก๊าไงคืนนี้ ต้องต่อรถแบบหลายต่ออ่ะ โอเค วิ่งก่อน โอเคคือตอนนี้ ได้ออกมาตรง เอ็ม ที อาร์ แล้วนะคือถ้าเป็นช่วงปกติอ่ะมันจะออกมาแบบนี้ยากนะ แบบต้องรอประมาณผมดูรีวิวนะประมาณแบบประมาณสี่ทุ่มกว่าจะได้ออกงานข้างในเสร็จแค่แบบ สองสามทุ่มครึ่งอะไรเงี้ย เอสเออประมาณสามทุ่มครึ่งอ่ะแต่ก็จะออกมาคือสี่ห้าทุ่มอ่ะแต่นี่คือเป็นช่วงที่แบบไม่ค่อยมีคนเยอะเท่าไหร่แต่ก็ยังเยอะอยู่ โอเคเดี๋ยวผมน่าจะ ไปที่ เอ่อเจอทุกคนที่มาเก๊าเลยเพราะว่าไม่น่าจะถ่ายอะไรละ ต้องหลักต้องกลับไกลอ่ะประมาณหกสิบกว่าโล โอเค และตอนนี้ก็มาถึงที่ hotel ที่มาเก๊าเป็นที่เรียบร้อยครับทุกคน คือเหนื่อยมากเอ่อตอนนี้เวลาเที่ยงคืนหกนาที ก็ ตั้งแต่เช้าออกมาแล้วก็กลับมาเที่ยงคืน ก็เดินทางกลับเหมือนที่เราไปจริงๆมันเดินทางง่ายนะทุกคนแค่เราเปิดเอ่อ Google Map อะเราดูได้เลยว่าเราต้องขึ้น รถบัสสายไหนรถ เอ่อ เอ็ม ที อาร์ สายไหนอะไรเงี้ยคือมันง่ายมากแล้วก็ซื้อพวกนู่นพวกนี้เช่นแบบเอ่อมาเก๊าพาส Outer Pass ที่ต้องใช้การเดินทางอะไรเงี้ย ยังไงก็ฝากทุกคน เอ่อกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ <laughs> จะได้มีกำลังใจทำ อี พี ต่อไป แล้วเจอกันใหม่ครับทุกคน บ๊ายบาย